สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ FC ทางสปป.ลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันจันทร์ที่ 8 ครับ เหมือนเดิมครับ วางก่อนล่วงหน้า 1 วัน สำหรับลาวพัฒนาหลังจากหลุดมา 1 รอบ รอบก่อนนู้นครับ รอบที่แล้วผ่านมา มาทั้งเด่นมาทั้ง 2 มาทั้ง 6 ครับ เบิ้ล 2 2 ก็มานะครับ แตก 3 ตัว 3 3 2 3 2 2 ครับ เลขเบิ้ลหามเนี่ย สมควรจะเล่น 3 ประตู 6 ประตูนะครับ อย่าไปเล่นตรงโต๊ดนะครับ มันไม่แตกตรงนะครับเนาะเพิ่มอีกหน่อย เพิ่มอีก 1 บาทนะครับเนาะถ้าอยากเล่นให้ครบทั้ง 6 ประตูก็แค่ 6 บาท ครับยังไงก็สุดแท้แล้วแต่ท่านครับ รอบที่แล้ว 3 2 2 6 3 ครับ 6 3 มา 2 รอบติด อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ เลขออกเหมือนเดิมครับ ซ้ำๆเดิมๆ6 3 3 6 มาเนี่ย ระวังเบิ้ลต่อนะครับ ระวังเบิ้ลต่อ ถึงรอบที่แล้วจะเบิ้ล รอบนี้ก็อาจจะเบิ้ลต่อเป็นไปได้ครับ แต่ผมรันเด่นที่ผมจำได้ก่อนเลยกันนะครับ เด่นรอบที่แล้ว 3 กับขอประทานโทษครับ 2 กับ 6รอบนี้ได้ 3 กับ 5 5 กับ 3 ครับ ชอบ 5 มากกว่า 3 นิดนึงครับ ผมก็เลยให้รูด 5 นะครับ วิ่งบนรูดล่าง 5 แต่ท่านใดชอบ 3 ก็จัด 3 ครับ แต่ผมชอบ 5 มากกว่า 3 นิดนึงครับ ชุดเต็มครับ 2 3 4 5 9 ครับ 2 3 4 5 9 2 3 4 5 9 นะครับ ชุดเต็มวินได้ 10 หางครับ ท่านจะเอาไปเล่นลาวพัฒนา 6 ตัวลาวพัฒนา 4 ตัวสุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับ ผมจะตัดให้เหลือ 6 หางที่ผมชอบนะครับ 25 35 45 25 35 45 24 23 43 มา 3 เข้าไปครับผม ท่านใดอยากแตก 3 ตัวตรง เอา 3 ไปมาเล่น 3 กลับ 6 กลับนะครับ ก็ยังไงก็รอบที่แล้วหลังจากแตกไปแล้ว ส่วนมากเลขแตกไปแล้วไม่ค่อยจะมานะครับ แต่ยังไงขอให้มาต่อครับลุ้นกันครับ